อะไรนะครับ อ๋อ พวกเราออกมานานมากแล้วนะฮะ อ๋อ อ้าวสองหนุ่มเห็นบอกจะมีโปรเจกต์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ทัศน์ครับ
ครับก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีโปรเจกต์นะฮะชื่อโปรเจกต์ว่า ร้อยเพลงเอกสุนทราภรณ์ครับก็เป็นการรวบรวมบทเพลงสุนทราภรณ์ครับทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะฮะมา remaster ใหม่ครับแล้วก็ on air ใน ช่องของคุณพระช่วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมนะ
เด็กยุคนี้สมัยนี้หลายคนหลายท่านมาก หันมาร้องเพลงแนวสุนทราภรณ์ แล้วก็ร้องดีทุกคน
ครับ
แต่ที่ผมชื่นชอบน้องทัศน์เนี่ย โดยหน้าตาเขาแล้วบุคลิกเขาแล้วอะ พอเขาร้องเพลงสุนทราภรณ์ปั๊บ ไม่รู้ตั้งแต่ ละครเวที
ครับ
เขาเป็นตัวนั้นเลยแล้วเวลาเขาถ่ายทอดเพลงได้อารมณ์มากเลยเหมาะมาก
ครูเอื้อเลยครับ
เหมาะมากสำหรับการที่จะมาถ่ายทอดเพลงแนวสุนทราภรณ์
อืม
สำหรับน้องไลอัน
ครับ
ผลงานที่จะออกคือ
ก็มีโปรเจกต์ไลอ้อนขับขานเพลงครูครับของครูไพบูลย์บุตรขันครับ
ทุกอย่างมันคือการลงตัวไง
ครับ
ถ้าสุนทราภรณ์
แล้วต้องทางนี้
ทางนี้เลยแต่แนวลูกทุ่งเนี่ยและยิ่งมาเป็นเพลงของครูไพบูลย์บุตรขันเนี่ย
อืม
ใช่
ใช่เลยหลายต่อหลายเพลงมากแต่เพลงผมชื่นชอบมากนะชอบทุกเพลงนะแต่มีเพลงหนึ่งชื่อเพลงไอ้มนต์รักลูกทุ่ง
เราเพิ่งปล่อยไปด้วยเพิ่งปล่อยไป
ปล่อยไปไหน
ปล่อยลง YouTube
อ๋อ
แหมพูดเลยปล่อยปลา
ปล่อยเพลงครับปล่อยเพลง
ไม่ได้ปล่อยปลาปล่อยนก
เออ
ยอม
น่ารัก
เพลงมนต์รักลูกทุ่งเนี่ย แค่เอื้อนเอ่ยคำแรกเนี่ย
อืม
ก่อนเอื้อนเอ่ย
อืม
เสียงขลุ่ยจะมาแล้ว
โอ้เห็นภาพชัด
เอกลักษณ์
เสียงขลุ่ยจะมาแล้วพอเอื้อนเอ่ยคำแรกเนี่ย หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระลิน คล้ากลิ่น กองฟาง ไปดูอะไรดูดิ
ก็เห็นชี้ไปทางนู้น
เห็นชี้ไป
อันนี้มันอารมณ์
นักร้องมาไหนร้องเพลงชี้อย่างเดียวเลย
เนี่ย หอมดอกกระถินเฮ้ยเราได้กลิ่นกระถินป่ะ
ได้คันเบ็ด
สักคัน
พร้อมเหยือ
พร้อมเหยื่ อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งกินเหยื่อปลา เฮ้ยอะไรวะ
ปลาเปิดไม่ได้กินกันแล้ว
นั่งเคียงตกปลา
น่าจะหิว
นั่งเคียงตกปลา
นั่นคงไม่ได้ปลานะไม่ได้ปลาเครียดก็เลยกินเหยื่อ
น้องนางรอนานไง
รอนานไงไม่ได้ปลาทีอ่ะ
ไม่ได้ปลาสักทีกินเหยื่อปลาซะเลย
ใช่นั่งดูดไส้เดือน
โอ้โห พูดเห็นภาพเลยนะนั่งดูดไส้เดือน กินขี้ไส้เดือนเหรอ
เป็น
และอันนี้
ทันไส้เดือนเหรอลูก
และอันคนที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพนี่แหละครับ
แล้วรู้จักไส้เดือนรู้จักไปเหยื่อตกปลาเหรอ
ไส้เดือนผมก็รู้จักสิพี่
ไม่ตกปลาก็ใช้เหยื่อไส้เดือนรู้จักเหรอ
รู้จักครับ
แล้วไอ้ดูดไส้เดือนคิดได้ยังไง
จินตนาการ
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะเป็นภาพเช่นนั้น
นึกว่าอันบอกกับผมก็เคยนะพี่
ไม่ไหว
ยุ่งเลย
นั่งดูไส้เดือน
เอาแล้วเพลงหมอลำลูกทุ่งพี่เท่งร้องได้ไหมล่ะ
intro นี่ติดหูมากเลยต้องมีขลุ่ยมีไหม
มีไหมฮะอาจารย์
มีขลุ่ยไหม
อ๋อเรามีเครื่องไทยอยู่
อ่ะ
มีครับ
มีเครื่องไทยอยู่
มีครับ
อาจารย์
เพลงมนต์รักลูกทุ่งเดี๋ยว
อ่ะ
สักนิดหนึ่งนะพี่นะ
สักนิดหนึ่ง
สักหน่อยสักหน่อยไหนโชว์สักหน่อยฮะ มนต์รักลูกทุ่งครับ
เสียงคลุยครวญหวนมากับลม รีสะอื้น เพลงนี้ไม่มีไส้เดือนน่ะ
คุยมีไหม
คนละเพลงละอาจารย์
มนต์รักลูกทุ่ง
คนละอันนี้มันเพลงเสียงขลุ่ยหรือเรียกนาง มนรักลูกทุ่งอีกที สำแดงสดเมื่อกี้นะฮะ
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เสียงนี้ที่ดังเรียงเอ๋ยเอ็งฟังอยู่บ้างหรือเปล่า อีเรียงมายังไงวะ
ใครบอกมันมีเหรอมันมีมนต์รักลูกทุ่งมันค้าวทองกวาวไหมเหรอ
แม่ผมรู้ว่ามันเป็นมุกสดนะ แต่ว่าทุกคนอย่าไปอยู่ในกรอบมาก ออกนอกกรอบให้เป็นแสดงสดนะ
อิมพอไว้ได้
อิมพไว้ได้มันคนละเพลงอาจารย์ มนรักลูกทุ่ง
ย้ำ
ของครูไพบูลย์บุตรขัน หอมดอกกฐินเอาง่ายๆอีกทีครับอีกทีครับ
โอ้
โอ้